ยหิมะหลายคักพี่น้องเอ้ย มันก็ตกทุกวันเลยสามวันซ้อนแล้ว เออ มันก็สูงหันแล้วเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ ดากออกหมดแล้วบาดนี่ ขี้นหิมะมันก็สูงโผดเนาะพุ่นน่ะ เบิ่งหน้าบ่ะโอ้ย หิมะ ถล่มข่อยคัก หนักสงสัยสิหนักบ่ปีนี้ อย่าว่าจังสั่นเถอะเว้ย ฉันขอลาเด้นี่ <laughs> พุ่นน่ะโอ้ยังยังสูงสูงอยู่ข่อยก็ยอมแพ้แล้วเว้ย ข่อยสิขูดซอยพ่อใหญ่จักบาทกันดอกไหนๆก็ออกบ้านแล้วหนนะพี่น้อง นอนเบิดมือแล้วสิเฮ็ดงานจักหน่อยก่อน <laughs> ก็เพราะมันหนาวไงถึงออกบ้านไม่ได้พี่น้องมันก็ออกบ่ได้อะเนาะ อืมพุ่นน่ะ หนาวผากผากมากไปตะนายพี่น้องเอ้ย โอ้หนาวไปเบิดเถอะ เลี้ยวเบิ่ง ข่อยสงสารแมวนะนะแมวจรนะ แต่ว่ามันก็มีหม่องอยู่อยู่มันก็มันก็ไม่เพียงพอหรอกก็ยังดีกว่าที่ที่เขาเคยใช้ชีวิตมา แต่ว่าตั้งแต่ฉันมาอยู่นี่ฉันก็ให้ ให้ที่อยู่อาศัยให้ผ้าห่มนวมๆก็ยังไม่พ้นหรอกพี่น้องเพราะอากาศมันติดลบจัดเนาะ ไม่รู้ใครจะทนได้เท่าไหร่นะนะฉันก็ เขาต้องเรียนรู้ต่อไปของเขาเนาะพี่น้องเนาะฉันทำดีที่สุดเลยเด้ แต่ฉันก็ไม่ลืมที่จะให้อาหารเขาสามมื้อ กลางวันฉันก็ให้นะพี่น้องเออ นี่แมวฉันก็ยังในโกดังก็ยังมี เพราะฉันเลี้ยงเขาเยอะเขา ฉันให้เขาเข้ามาในบ้านฉันน่ะเนาะฉันสงสารเขาเออฉันก็มาเลี้ยงไว้ เออก็ตามนี่เขาสงสารเขา เวทนามันหนาวจัดเลยพี่น้อง ไอ้ไอ้พวกที่อยู่ในบ้านก็มีเด้ ไอ้ลูกแมวจรนี่แหละฉันเอาไปเลี้ยงน่ะเนี่ยมันยังตัวเล็กอยู่พวกนั้นน่ะมันต้อง เลี้ยงในบ้านไงไอ้ตัวใหญ่มัน ก็หนาวเหมือนกันแต่ฉันก็มีไอ้ เครื่องทำความร้อนความอุ่นให้เขาอยู่นะเครื่องหนึ่งก็เปิดแล้วก็พักไง เปิดทั้งคืนแล้วก็กลางวันก็พักไปสัก สองสามชั่วโมงแล้วก็มาเปิดให้แล้วก็มาพักเพราะว่ามันจะเปิดตลอดไม่ได้เนาะมันมันมันสิสอดเนาะพี่น้องมันมัน มันเป็นเครื่องที่แบบว่าเฮาสิเปิดตลอดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เออเดี๋ยวมันสิใหม่มันสิสอดเพราะไงว่าเออเฮาก็ต้องปิด มันอยู่นอกตัวบ้านนะเนาะอืม จะบอกว่ามาอีกเด้ไหลโขบโขบมาอีกเลยพี่น้องข่อยสิเป็นลม เอ้ยเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรกันเลยเถอะ นี่ยังแค่เริ่มต้นนะจ๊ะสามวันแรกเนี่ย เพิ่งจะเข้าสู่ฤดูหิมะพี่น้องเอ้ยหลายพื้นที่หลายเมืองเหมือนกันก็เห็นเตือนในข่าวนะ เออหิมะถล่มนักเรียนหยุดเรียนนู่นนี่นั่นโอ้เห็นหลายเมืองเหมือนกันแต่ว่าเมืองสันนี่น่าจะเจอก่อนเพื่อนนะนะ สามวันที่แล้วที่ เขาเตือนว่าพายุถล่ม ถล่มหนักเมืองฉันอยู่นี่นะ เออ มันก็ติดกับรัฐอันอินเดียนาเนาะ นั่นแหละ หนาว เอาอาหารมาให้แมวจ้อนเมื่อกี้เนี่ยแมวแม่แมวน่ะพี่น้อง เออเอามาให้เขาแล้วเขาก็หลบนอนอยู่ในนั้นเลย แต่ฉันจะกวาดหิมะทีนี้จะกวาดพอ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่จะกวาดตรงหน้าบ้านเลยนะนี่ พ่อใหญ่แกก็กวาดไปไม่หมดเด้พี่น้องเออมันก็มาใหม่เรื่อยอย่างกลางวันนี้แกก็ไปทำงานไงก็เข้าใจอยู่สถานการณ์เนาะ เราอยู่บ้านเราก็ข่อยกะสิซอยเท่าที่ข่อยซอยได้ข่อยหนาวข่อยก็แล่นเข้าบ้านสินะพี่น้องถ้าฉันหนาวฉันก็วิ่งเข้าบ้านอย่างเงี้ย วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่จังสี่ทาบ่เฮ็ดจังสี่ข่อยก็บ่ไหวคือกัน เพราะว่าฉันใช้ที่ตัก อืม ที่ตักหิมะน่ะพี่น้องมือนั่นแบบไถจูดไปคือเด็กน้อยเล่นน่ะนะพี่น้องเฮาก็บ่แม่นไอ้ รถไถเนาะ รถไถพ่อใหญ่แกถึงขับได้ไงฉันขับไม่ได้หรอก เอออ่ะไถหิมะน่ะเนาะ ข่อยก็เฮ็ดอันนี้แล้วข่อยนี่ ข่อยก็เอาอัน นี่แหละนี่แหละแนวตักหิมะข่อย คิดเบิ่งข่อยทรหดคักบ่พี่น้องนี่ พอใส่อันนี้แล้วตัก ตักแล้วก็ดันดันไปเอานะแลนเอาวิ่ง วิ่งหัวชนฝาเลยอะไรประมาณนี้เนาะ พ่อใหญ่แกขุดลึกเกินไปมากนี่ดินหินออกบอดนี่เห็นมอดำปื้อนี่ แกน่าจะขุดลึกเกินไปนั่นนี่ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะไอซีเมนต์ข่อยออกเบิดไอหินอัน หินดำนะเขาเรียกอะไรวะไอ ยางหมักตอยข่อยออกเบิดพ่อใหญ่อันนี้ไหม อืม ใส่ถุงมือกันหน้าว่าหนาวเถอะ บ่ได้ใส่ถุงมือได้นี่ ข่อยก็ใส่เสียหนาเติบข่อยก็ว่าสิทนได้ มันบ่แม่นตัวเนี่ย <laughs> ว่าออกมาอันถ่ายคลิปซื่อๆบานก็จังสิไปเฮ็ดงานว่าซั่น สิบ่หงายท้องเพ้อเวอร์บ่สิเฮ็ดอยู่ดอก สงสัยพ่อใหญ่เลิกงานนี่แกก็ต้องไถอีกเด้อนี่พี่น้องก็สงสารแกทำงาน ทั้งวันหนาวพอแรงแล้วเนาะแล้วแกยังต้องมาโอ้อีเหมียวก็ตาหันลิตนเนี่ย เหมียวจ๋าเข้าไปหลบไปลูกไปเข้าไปหลบเด้ออ้าวผู้ใดล่ะนั่นหัวผบจังอ้าวลูกทายใครน่ะ ไอ้แก้วหมูเหรอ แก้วหมู แก้วหมูทำไมยาย บื้อมานั่งเฝ้าแม่อันเว้าอยู่นี่ แม่มองไม่เห็นหนูลูก เบิ่งตี้หมาตี้ผู้มันบ่ <laughs> ผู้มันบ่หนาวก็คือบักแก๊กนี่ล่ะเด้อ อืมบักแก๊กกับบักจอดนี่ล่ะมันมักเล่นหิมะคัก เออออกอยู่ว่าซั่นว่าโอ้ย ไอ้ดินฉันหายไปเบิดตัวนี้พ่อใหญ่อันนี้ตักเอาดินไปหลายคัก โอ้ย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  เดี๋ยวแกจะได้เห็นนี่แกแกตักออกไปเยอะมาก แกขุดลึกเกินไปเปล่าวะ เออว่ะ ขุดหน้ามันทิ้งหมดเลยว่ะพ่อใหญ่อันนี้แม่เขาก็บ่กล้าเว้าหลายเนาะฝรั่งมันเว้ายาก เออเขาสิไปว่าหยังนะเขาก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นสิมาฟังคลิปเพราะว่ามันมีแปลภาษาอยู่นะพี่น้องแกเบิ่งทุกคลิปเด้ที่ฉันเว้าแกก็ฟังว่า เธอพูดอะไรบางครั้งฉันก็หัวเราะ บางครั้งมันก็อะไรวะเธอพูดอะไรให้ฉันเปล่าฉันบ่ได้เว้าดอกก็เลยว่า บางทีมันอาจจะแปลเพี้ยนก็ได้นะก็เลยว่าเนาะ <laughs> ไอ้แกงหมูแทมยายตรงนั้นน่ะทำยายฮะทำใดนอนตรงนั้นทำไมหนาวดิหนาวดัก เข้าบ้านเลยนะ หนาวดิหนาวตูดไปเข้าบ้านไปลูกชายแม่ป้หนาวนะมากเรียกบอกแกหนาวไปปล่อยไปปล่อยมาอีกแล้วมันสิตกอีกอยู่เด้นี่หิมะมาแรงนี่ก็ยังปล่อยปล่อยแล้วหนาวคักเซ็งสามมือสี่มือต่อกันบ่ไหวเด้นี่ไผสิมีเงินจ้างคนมาไถปานนั้นเนาะพี่น้องอืมทั้งไถเองทั้งจ้างก็บ่ไหวแล้วบ๊ายบายท้องฟ้าบ๊ายบายสายลมพุ่นบักแจกเอ้าบักจอดจอดเอ้ยจอดครับอ้าวอ้าวถ่ายแม่คนน้องมันมันไปหาอ้ายมันนะ